เครื่องนี้มีพัดลมมาด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ SCOTT 350R นะครับ ตัวนี้เนี่ย 350R นะครับ ลูกค้าส่งมาตรวจซ่อมตรวจเช็ค เปิดออกมาเจอพัดลมอีกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวถอดออกนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกครับพัดลมนะครับ เดี๋ยวเราซ่อมแล้วก็ปรับกระแสดีๆนะครับ เครื่องมันก็ไม่ร้อนแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวชุดนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ พวกแคปต่างๆนะครับ แคปต่างๆ เปลี่ยนให้เกลี้ยงเลยนะครับโละทั้งเครื่องนะครับ สภาพต่างๆ นี่ ต้องซ่อมทำความสะอาดซ่อมใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ซ่อมใหญ่ ๆ เลยนะครับ ไม่ใช่ซ่อมน้อยๆนะครับ แต่ว่าจะทำได้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ฮะทั้งภาคจ่ายไฟทั้งแคปทั้งภาคขยายนะครับ เดี๋ยวทำให้แล้วก็ถอดพัดลมออกนะพัดลมไม่สามารถที่จะมาใส่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะกวนเครื่องนะครับ มันจะกวนภาครับวิทยุด้วยนะครับ แล้วถอดออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวทำใหม่ทั้งเครื่องนะครับ ตัวนี้รอดูตอนเสร็จแล้วกันนะครับว่า